อืม
อืม
เลย
โอ้ ชนแก้วกันชนแก้ว อืม อร่อยเยี่ยม เยี่ยมชนแก้ว อืม เยี่ยมเลย อืม
อืม
อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวนึง
อีกทีหนึ่งชนแก้ว อืม
อืมอร่อยจัง
อร่อยจัง เยี่ยมไหม
เยี่ยม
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 อืมชุดชุด ชนแก้ว อืม
โห จะไปถึงฮะ
อืม จ้า
โหจ๋า
จ้า
ทำอะไรอยู่อ่ะ
กินนมกับน้องไง
โอ้ ย
โอ้ย
โอ้ยเจ็บจังเลย
อะไรเจ็บเหรอลูก
โหย
โอ้ย
เห็น
เห็น
ฮัปจะไปปลาหางแล้วอ่ะ
อืมอ่ะชนก่อน
คน
ชนแก้ว อืม
กินอะไรอ่ะ
เยี่ยมจังเลย
ใช้ช้อน
นี่เจ้าจน อืม อร่อยที่สุดอย่าเขย่าลูกเดี๋ยวมันหกนะ
อะไร มันหกนะ
เนี่ยมันหกนะ
ยังไง
นี่ไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
กระชนแก้วปัง
ปั๊ม
อืม
กินอะไรอ่ะ
อืม อร่อยไหมล่ะ
อร่อยมาก กินอะไรอ่ะ
อืม กินอะไรคะ หมดแล้วของพ่อหมดแล้วของน้องเหลือเยอะยัง เหลือเยอะเปล่านี่ของพ่อจะหมดแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยไม่นะ
จะหมดแล้วด้วยหนูกินรีบกินเลย ไอ้ชนแก้วเลยชนแก้วชนแก้วก่อนชนแก้วกินให้หมดเร็ว
โอ๊ย โอ๊ย
นี่ของพ่อเหลือนี่แล้ว นี่ของพ่อเหลือแค่นี้แล้ว อืมน้องน้องหม่ำไม่หมดแล้ว อะไรอะลูก อะไรติดก้น อืมอะไร
ชุน
ชนแก้วเอาหม่ำให้หมดเลย อืม ของพ่อหมดแล้ว
ไว้
ของน้องหมดยัง